I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but.
คนนี้คือคนที่ใช่เลยไหม
ครับ
เจอแม่กันยังเจอแม่อีกฝ่ายหนึ่งเจอแม่ของอีกฝ่ายยัง
ผมเจอแล้ว
แล้วเขาล่ะ
เขาเจอพ่อผมแล้วครับพ่อผมอยู่กับพ่อ
อ๋อ อ๋อแล้วคือเจอต่างฝ่ายก็เจอครอบครัวแล้ว
แม่อ๋อแม่ก็เจอแล้วแม่มาหาที่กรุงเทพวันก่อนก็แม่อยู่สมุทรสาคร
อ๋อ อ๋อเป็นไงบ้างแบบเขาถามว่ามีความเป็นไปได้เท่าไหร่คะ
อืม แต่ว่า
<laughs>
มีสองคำที่พ่อพี่เนอ่ะหนูไปบ้านพี่เนสองครั้งใช่ไหมคะที่แบบไปเอาของรีวิวสินค้าแล้วทีนี้ครั้งแรกพ่อพี่เนก็พูดกับหนูครั้งที่สองไปก็พูดแต่ว่าหนูยังไม่บอกว่าคำที่พ่อพูดอ่ะคือคำไหน
เป็นลูกพายพ่อเป็นลูกพายพ่อไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คำนี้ไม่ใช่คำนี้แต่ว่าหนูยังไม่บอกใครว่าพูดคำไหนอันนี้คือยังไม่บอกใครจริงๆไม่ใช่
ให้ ให้พี่เดาเลยนะเป็นลูกพายพ่อไหม พูดว่าอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกก็มา น่ารักเขาดูแลกันดีมากเลยนะเขาถ่ายรูปให้กันเขาแบบอุ้ย
ไม่มีใคร
อ๋อไม่มีใคร
ไม่มีใครไม่มีใคร อยู่กันสองใช่
กำนันไม่มา
<laughs> เออ
พี่สาวผมไม่มา
ลูกพาย เป็นลูกพายคนใต้
ชมหน่อยแม่ตั๊กเป็นคนบอกแม่ตั๊กชงแล้วนะ
อ่าเขาบอกว่าคนใต้จริงใจใช่ปะ
เชื่อหนูคนใต้จริงใจจริงๆคนใต้น่ารัก
อ่ะเนี่ยหนูมาเจอพี่บ่อยแล้วหนูว่าคนใต้จริงใจปะ
มาก คนใต้จริงใจมากและใจใหญ่มาก
มาก ใจใหญ่ด้วย
ใจใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าใจเยอะมากอันนี้คือเรื่องจริงหนูสัมผัสมาแล้วหนูเคยไปด้วยแล้วหนูมาเจอแม่ตั๊กหลายอย่างที่หนูเห็นมากอันนี้จริงๆโอ
มาทำงานกับพี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวเราฟังน้องเบียร์พูดนะคะว่า
้
มาทำงานกับแม่ตั๊กเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ทำงานกับตั๊กมีแต่ความสุขค่ะทุกคนใช่แล้วพ่อแม่ตั๊กอะเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ใจดีด้วยอันนี้คือแม่ตั๊กใจดีจริงๆไม่ยอจากที่ทำงานด้วยกันก็คือแม่ตั๊กคนที่ใจดี
อันนี้ยอไหมไม่ยอนะ ใจดีด้วยใจใหญ่นมใหญ่ด้วย
ใช่ใจดี <laughs> จริงๆค่ะแม่ตั๊กใจดีลูกไฟลุงหวินแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อะไรนะคะลูกไพ้
ลูกไฟลุงหวินนะซัน
อันนี้คือพ่อ
ลุงหวินชื่อพ่อพี่เน
เอาจริงเหรอ
อ๋อสุดตัวแทน
ไม่จะให้ตัวแทนดูว่าไลฟ์ใน TikTok นะคะครั้งแรกนี่พี่ไม่เคยไลฟ์ใน
ไลฟ์เลย
TikTok เลย
ครั้งแรก
ครั้งแรก เออ ครั้งแรก
เดี๋ยวสักพักมีคนมาตอนนี้600คนแล้วแม่
อ่ะถ้าพี่ไลฟ์ครั้งที่สองจะมีคนดูเยอะกว่านี้ไหม
มากแม่ต้องแบบไลฟ์เรื่อยๆเพราะว่าถ้าแม่ไม่ค่อยไลฟ์อะ
คือมันขึ้นไวเหรอ
TikTok มันจะปิดกั้นเหมือนเวลาลงคลิปไปก็จะไม่มีไปค่อย
อ๋อ เอ้าเหรอ
ใช่มันต้องลงคลิปมันใช่มันจะน้อยแล้วแม่ก็ต้องลง
คนเห็นมันจะน้อย มันก็มีนะที่โดนปิดกั้น
อ๋อ
ใช่มี
พี่เพิ่งรู้นะเนี่ยอ๋องั้นต่อไปถ้าพี่ไลฟ์เนี่ยหมายถึงคนจะดูคลิปพี่เยอะ
ใช่ก็ต้องลงทยอยลงคลิป
ส่วนมากเนี่ยคนขายพระ ขายทองจากไลฟ์เฟซเนี่ยมาไลฟ์ TikTok กันเยอะแล้ว
หวาน หวานหมายถึงชื่อ
หวาน หวานอยู่แล้วไม่ต้องเติมน้ำตาล
เอ แต่ คนนี้คือใช่เลยไหมคะ คนนี้คือคุณแม่ที่คนนี้คือคนที่ใช่เลยไหม
ครับ
เจอแม่กันยังเจอแม่อีกฝ่ายหนึ่งเจอแม่ของอีกฝ่ายยัง
ผมเจอแล้ว
แล้วเขาล่ะ
เขาเจอพ่อผมแล้วครับพ่อผมอยู่กับพ่อ
อ๋อแล้วคือเจอต่างฝ่ายก็เจอครอบครัวแล้ว
แม่ก็เจอแล้วแม่มาหาที่กรุงเทพวันก่อนก็แม่อยู่สมุทรสาคร
อ๋อเป็นไงบ้างแบบ เขาถามว่ามีความเป็นไปได้เท่าไหร่คะ
แต่ว่ามีสองคำที่พ่อพี่เนอ่ะ ไม่มีใครอยู่กันสองใช่
กำนันไม่มา
เออ
พี่สาวผมไม่มา
ลูกไม้ เป็นลูกไม้ ไม่บอกก็มา น่ารักเขาดูแลกันดีมากเลยนะเขาถ่ายรูปให้กันเขาแบบอุ้ย
ไม่มีใคร
อ๋อไม่มีใคร
ไม่มีใครไม่มีใคร อยู่กันสองใช่
กำนันไม่มา
เออ
พี่สาวผมไม่มา
ลูกไม้ เป็นลูกไม้คนใต้
ชมหน่อยแม่ตั๊กเป็นคนบอกแม่ตั๊กชมแล้วนะ
อ่าเขาบอกว่าคนใต้จริงใจใช่ปะ
เชื่อหนูคนใต้จริงใจจริงๆคนใต้น่ารัก
อ่ะเนี่ยหนูมาเจอพี่บ่อยแล้วหนูว่าคนใต้จริงใจปะ
มาก คนใต้จริงใจมากและใจใหญ่มาก
มาก ใจใหญ่ด้วย
ใจใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าใจเยอะมากอันนี้คือเรื่องจริงหนูสัมผัสมาแล้วหนูเคยไปด้วยแล้วหนูมาเจอแม่ตั๊กหลายอย่างที่หนูเห็นนะมากอันนี้จริงๆโอ
มาทำงานกับพี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวลองฟังน้องเบียร์พูดนะคะว่า
้
มาทำงานกับแม่ตั๊กเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ทำงานกับแม่มีแต่ความสุขค่ะทุกคนใช่แล้วพ่อแม่ตั๊กอะเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ใจดีด้วยอันนี้คือแม่ตั๊กใจดีจริงๆไม่ยอมไม่ยอจากที่ทำงานด้วยกันก็คือแม่ตั๊กคนที่ใจดี
อันนี้ยอมไหมไม่ยอนะ ใจดีด้วยใจใหญ่นม
ใช่ใจดี
เขาบอกไม่
เขาเรียกไม่ปกติอ่ะ ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลยเนี่ย
TikTok มันไลฟ์ได้ด้วยเหรอ
ได้
เออ
ได้แล้วเหรอ
ครูเบียร์สวยมากเลยค่ะเขาบอกครูสวยมาก นะครับคุณ
โอเคหนึ่งสอง ดีลงเออ สวยสวยเออ ดีสวยสวยเบียร์ยิ้มได้นะ
เขาบอกได้ซื้อก็คราวนี้แหละค่ะ
ยิ้มแล้วดูเออยิ้มแล้วดูเป็นธรรมชาติมากกว่าใช่เออสวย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 
นี่ตัว
ไม่มันจะ
อ๋อ
ไปได้ดูได้ นี่ดูภาพจริง
อ๋อภาพจริง มีภาพจริงภาพจริง
สวยสวยสวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ภาพจริงภาพจริงนะครับทุกคน
สวยมากค่ะ ให้แม่ดูหน่อย เออเบียร์อย่างนี้สวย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 
ใช่
มันโยกเบาไปอ่ะ
เออนี่เนี่ย
มันจะรู้สึกแบบว่า
ไหนลองโยกพี่เบียร์
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยทำอะไรคะ ทำอะไรคะแม่
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวถ่ายแบบลอง
โอเคค่ะ
พรีเวดดิ้ง
ไม่ใช่
โอเคที่ได้จ้ะ เท่าไหร่อ่ะคน TikTok เจ๊จุ๊บเนี่ยดังใหญ่แล้วเจ๊จุ๊บเนี่ย
เจ๊จุ๊บ
700 กว่าคน
เจ๊จุ๊บดังใหญ่เลยอะเจ๊จุ๊บ
นี่บอกว่ารับสอนแต่งหน้าไหมคะ
รับคอร์สค่ะสมัครที่ป่าเบียร์ได้เลยนะครับ
ติดต่อผู้จัดการได้เลยนะคะ หล่อใจดีสปอร์ตรามอินทรา
ทุกคนอยากช่วยนะค่ะ
โอเค
เธอนี่มันละล้านะ
ชิวกันแล้วไงชิว
ใช่มันจะดู
เข้าไวไฟของพี่เนี่ยหน่อยนึง สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยอะไร
ใช่มันจะดู
เข้าไวไฟของพี่เนี่ยหน่อยนึง สวัสดีค่ะ
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บคุณครูบอกล้างมือด้วยครับ นะฮะการถ่ายแบบโกโก้ LD นะฮะอยาก LD นะฮะก็ติดตามครูเบียร์
เมื่อกี้ พี่เบียร์บอกอยาก LD มีเหมือนกัน
LD เธอไม่ติดหรอก
เน่ ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายไม่ได้นะไม่ถ่ายไม่ได้แล้วนะล่าสุดพ่อ
LD ไม่เถียงนะ
ป้ายป้าย
สวยหนึ่งสอง สวยมากแม่เออ
สมมติว่า300 กว่าคน
กดแชร์กดแชร์
กดแชร์เวลากดแชร์เนี่ย
แชร์ได้ด้วยเหรอ
กดแชร์ตรงนี้ดิ
อ่า
แชร์ไปที่เฟซบุ๊กไปที่แชร์ได้
หรอ
แชร์ไปที่ในไลน์กลุ่มก็ได้อะแม่มีไลน์กลุ่มไหมตอนเนี้ยแม่บอกแชร์แล้วแม่ก็แชร์ไปไลน์กลุ่มแม่กำลังไลฟ์ TikTok อยู่แล้วไลน์คนในไลน์กลุ่มจะจิ้มลิงก์เข้ามาแล้วก็เปิดมาเจอหน้าเรา
อืม
เฮ้ย
ที่แชร์ได้
คนที่สอน
เห็นไหม
TikTok นะคะคือคนนี้ค่ะ
จะบอกว่าแม่ตั๊กไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ขอบคุณมากๆที่ไลฟ์ให้ดู
ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลย
ค่ะ หาแม่ตั๊กไม่เจอ เดี๋ยวนะทำไม KORN
เอาวันหลังพี่ไลฟ์
KANOK ค่ะกรกนกนะคะ
ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม TikTok นะ เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
อย่าเผลอน่ารักคนนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไม่เผลอทำอะไรห่วยห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้